สวัสดีครับเพื่อนๆนะวันนี้เรามาดูปัญหาเรื่องน้ำหยดนะครับ น้ำมันจะไหลมานะฝั่งคนนั่งนะครับ รถยนต์ Vios นะ นะครับปัญหามันเกิดจากนี่นะครับใต้นี้นะมันจะมีท่อน้ำทิ้งของแอร์นะครับ อยู่ใต้ผ้านะฝั่งคนนั่งนะเลิกผ้าออกก็จะเห็นนะ ไอ้ท่อนี้มันตันนะครับ ที่การแก้ปัญหาคือ จริงๆเราต้องหาขวดน้ำนะครับ มาลองก่อนนะมารับน้ำนะเพราะเราชักออกมาเลยเนี่ยน้ำมันจะไหลอันนี้มันชักได้นะครับชักออกมาน้ำมันก็จะไหลรู้เลยนะครับเพราะว่ามันล้นล้นแล้วมันก็จะมาหยดตรงเนี้ย ครับแต่อันเนี้ยผม ผมถ่ายออกไปแล้วนะเมื่อกี้ ก็คือนะครับเราก็ ชักออกมานะแล้วก็หาอะไร นะครับอัดน้ำเข้าไปในนี้นะครับเพื่อให้น้ำมันไหลออกนะครับแล้วก็เสียบกลับเข้าไปอย่างเดิมนะครับก็ใช้ได้นะครับก็เป็นวิธีการแก้ปัญหานะครับของ น้ำนะครับน้ำมันไหลหยดฝั่งคนนั่งนะครับมันเป็นน้ำแอร์นะครับมันไหลหยดออกมาท่อน้ำทิ้งมันตันนะครับแก้ปัญหากันง่ายๆนะครับ ขอบคุณครับ